Easy go.
ป่วยจะตาย แต่ไม่ตายออกมาเดิน พบปะผู้คน
เอา <laughs> แม่งล่มกลางอัตโนมัติเลยเพื่อน
อยู่ลั่น
ไอ้เหี้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 อ้าวไม่มีเลยเหรอ
แปดตี้เลยเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่มี
เฮ้ยมาริตาปะ มาริตาสามตีหนึ่ง
เหี้ยกับวาลิตา
ฟาร์มเหรอ
มาริตาตีหนึ่ง
เจ้าลงฟาร์มเหรอ
ฮอดเลยสิ ร่มชูชีพเนี่ยทำโดยอัตโนมัติเขาเรียก automatic
อ๋อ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 อะไรนะ
<chuckles>
Automatic
โอ้มีสกาเหลือเด้อใครจะเล่นเนี่ย
ต้องใส่เลเก้นะบ่
ไหน ไหนดูซิเป็นไงสกาเลยฮะ ก็เหมือนเดิม
ก็คือจังสกาละ ก็คือจังสกาละ
ดีด เพราะว่ามันดีดเกินไป
อืม
ที่ใจรับได้
ดีดกว่าเดิม
ดีกูเดิม
ดีดกว่าเดิม
คือเล่นแล้วยิงไม่ได้เลย มันลงฟาร์มใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะ
ไม่ใช่ลงนี้หรอ
คุณหกเหลือครับผม
เออ
อักเหลือนะฮะ ทำไม first aid ไม่มีเลย
เดี๋ยวมันจะมาเหลือเกิน
ระวังงูตอดนะฮะ
นั่นน่ะสิ
ใครเล่นกระสุนเขียวไหม
โอ้โหเขียวเต็มเลยเนี่ย
ผม
ดึกถิ่ม
<laughs> ผมเอาไม่ได้หรอก
เอาไปไว้ของเก่า
<laughs> เอาไปไว้หม้องเก่าซะ กระเป๋าสามเหลือก็แล้วครับ สองใบเลยครับอยู่เนี่ย
เอาไว้เนี่ย
เอาทิมเผาทิม
<chuckles>
<laughs>
หยิบเผาทิ้งให้หมดเลย
อ๋อ สิขึ้นบันไดไปพูดแล้วตายครับ <laughs> เฮ้ยเจอว่ะ เจออลังนอบ
หืม
มีใครเอาคูณหกอีกไหมเสียงรถเสียงรถมา
ไร
เสียงรถมาฮัลโหล
เออกูได้ยินอยู่ว่ะใกล้ๆมึงนี่
อยู่ ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา ยิงมัน
รถแล้ว
ชนมันชนมันชน
เดี๋ยวแล้วมันติดแล้ว โอ้โหจอมันนั้นมาตายกันเงินเลยเว้ย
หมด ได้แค่สนับสนุน
ไม่แน่ อาจเจอรีเฟกวัยรุ่นก็ได้เลย หลุดเข่าหัวสามตัวรวดเลย
โอ้โหยิงเข้าหัวทุกตัวในรถอ่ะได้ assist 3เลยเมื่อกี้นี่ คูณหกอยู่นี่เด้อคูณหกเหลือเด้อ
ผมก็ได้แค่แอสซิดแอสซิด
ยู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  ยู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  อู้ของเพียบเลย
ขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อย ระเบิดก่อน
อู้
หลักคูณ8ขึ้นได้คูณ3มาพี่
อู้
อะไรครับเนี่ย
ลูดลูด
ปาล์มปืนอะไรมาให้เราเนี่ย
ผมนี่อิ่มเลย ป๊าดคูณ 6อยู่
เอ็ดเหรอ
คูณ 6ยังว่าไรเลย
เอ็ด เอ็ดหน่อยก็ได้
คูณ6คูณ8หยิบมาเลยนะ
เลยจ้าหยิบเลย
เอ็ดไปไหนแล้วล่ะ
มีลาบาโต้อยู่ข้างบนนะพี่
แก่งนี่นะฟาร์ม
ใช่แค่นี้แหละ
ไปเข้าวงเข้าวงปะ
ไอ้คนใส่
<chuckles>
ไปเข้าวงไป
รถจะแตกนะรถจะแตก
เอา
โอ้ยหยิบทอง
เกิดการชุบมันเกิดขึ้นแล้วอย่างไรนี่
คนใส่
มันชุบกันอยู่นี่ดูนี่
เออ
ตรงนี้ มากเหลืองมากเหลืองใกล้ๆนี่ไปไป
รอข้างบนเหรอ
ไปดิ
อ๋อไอ้เสาสัญญาณ
ริมๆหน่อยริมเฉียงๆหน่อย
โอ้
มันติดแรง เขาไม่ได้
ปลาเราเข้าวง
<laughs> เขาวง
ไปอีกไปอีกไปอีก
เอารถเฉียบเหมือนบ่มาเลย
เลี้ยนเอาเลี้ยนเอาเลย
มันขากันอยู่มันขากันอยู่
เลี้ยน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 
แล้ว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 
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอนี่ โอ้ย
แล้วนะจังหวะนี้นะ
ไป
เจ็บแล้วตัวหนึ่ง
หลังหินหลังหินหลังหิน
ไปสอง
เฉยเฉย
นี่นี่นี่
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย มุมซ้ายมี ตีหลังมา บอลชุบก็ได้บอลสโมกให้นะ ระเบิดระวังบอล
หมอกบ่มี
สโมกสโมกบอลสโมกบอลสโมกมาบอล โอ้ นั่น
โอ้
พี่ชาย
ได้สิมันระเบิดไป
ตายคู่เลยจังหวะนี้
เรื่องพวกนี้
กูยังคัดอยู่
<laughs> ฝากบูชิปด้วยนะบอล
ฟังมาได้กูคัดอยู่
เจอ
เจ็บแล้วโดนหัวไปแล้ว
ตายหมดจังหวะนี้
แม่งชุบมา
ตายกันหมดเลยนะ
โอ้ยเหี้ยเกือบ